ความหวัง คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
เพราะความหวังไม่ได้วัดกันที่ขนาด แต่วัดกันที่การไม่ดับสูญหายไปค่ะ แม้จะเป็นเพียงประกายเล็กๆที่ส่องอยู่ในใจ มันก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนทิศทางของชีวิตเรา ซึ่งเหมือนแสงเทียนเล็กๆในห้องมืด ต่อให้สว่างไม่มาก แต่มันก็ทำให้เรามองเห็นทางเดินได้อีกครั้งค่ะ หากวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่เหลืออะไร ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณยังเหลือความหวัง และบางครั้งความหวังเพียงน้อยนิดนี่เอง คือสิ่งเดียวที่คุณต้องมีค่ะ ก่อนที่วันหนึ่ง มันจะเติบโตเป็นแรงใจ กลายเป็นเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง จุดชีวิตให้ลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง
ชื่อทวัฒน์ครับนามสกุลชัยวงศ์ครับ ตอนนี้ก็ประกอบวิชาชีพวิทยุครับผมก็เป็นวิทยุกระจายเสียง FM ครับ ฝากไว้กับภรรยาและลูกที่บ้านครับ ในครอบครัวครับ คนที่บ้านเนี่ยเป็นก็จะบอกว่าเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นกำลังใจเป็นแรงใจแรงผลักดันครับ ก็เรื่องของภาวะเศรษฐกิจเนาะทุกวันนี้เรา ขยับไปทางไหนต้องใช้เงิน เราก็ต้องหารายได้นะครับ เพื่อให้เราอยู่ต่อ ในโลกใบนี้ ครับ นึกถึง ทุกคนในโลกใบนี้ดีกว่าว่าเขาก็อยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ในชีวิตของคนเราบางช่วงเวลาอาจโหดร้ายเกินจะรับไหว บางครั้งเราต้องสูญเสียทุกอย่าง ทรัพย์สิน งาน คนรัก ศักดิ์ศรี หรือแม้แต่แรงใจที่จะมีชีวิตต่อไป เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราไม่เหลืออะไรเลย ใจของเรามักจะเงียบ มืด และว่างเปล่า แต่นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ความหวังทำงาน ความหวังคือแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในใจ บอกเราว่าชีวิตเรายังไม่จบ แสงนั้นเล็กมาก แต่พอที่จะพาเราคลำหาทางออกจากความมืดได้ค่ะ และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้หลายคนลุกขึ้นได้ใหม่จากศูนย์ หรือแม้แต่ต่ำกว่าศูนย์
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ท่านจะเป็นใคร ถ้าจะเป็นพี่น้องต่างความเชื่อไม่สำคัญอะไรเลย และสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนสำหรับทุกท่านก็คือว่า พระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นศาสนาครับ แต่ในพระคัมภีร์ได้ตรัสชัดเจนว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะสำหรับคริสเตียน แต่ว่าเป็นสำหรับทุกคนที่ต้องการพระองค์ พระองค์ก็จะเป็นความหวังให้กับเรา เป็นความรอดให้กับเรา และเป็นทางออกให้กับเรา และในโอกาสนี้ ผมเองอยากจะเชิญชวนครับท้าชวนแล้วก็หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับด้วยพระวจนะของพระเจ้าตอนสุดท้ายนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ ฟิลิปปีบทที่4ข้อ13ท่านเปาโลได้ตรัสว่า ข้าพเจ้า เผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าไม่ว่าพี่น้องจะ เผชิญกับเหตุการณ์ใดๆของชีวิต เราเชื่อว่าพระเจ้าจะสามารถ ที่จะได้ยินสิ่งที่เราทูลกับพระองค์สื่อสารกับพระองค์และสิ่งที่เราจำเป็นพระองค์จะตอบให้กับพี่น้องทุกท่านได้ในโอกาสนี้ก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงโปรดนำและอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน
ตราบใดที่คุณยังมีความหวัง คุณยังมีพลังจะลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ อย่าหยุดหวัง แม้จะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เพราะบางครั้ง ความหวังคือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องมีก่อนจะได้ทุกอย่างกลับคืนมา
เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์